อะไรนะ เอาแล้วเหรอ
เออถ่ายแล้ว
แป๊บนึงนะ จูนก่อน วันนี้นะคะก็จะมาพูดเกี่ยวกับสวัสดิการโรงพยาบาลกรุงเทพอุดรค่ะตบมือ ที่หลายๆคนก็อาจจะรู้ หรือไม่รู้ เอ๊ะ หรือลืมนะ ไปไปดูกัน
ค่ารักษาพยาบาลของพนักงานและครอบครัว ตรวจสุขภาพประจำปี และรับวัคซีนประจำปี โบนัสตามผลงานและผลประกอบการโรงพยาบาล พร้อมทั้งปรับขึ้นเงินเดือนประจำปี สวัสดิการค่าคลอดบุตร พร้อมลาเพื่อคลอดสูงสุดได้ถึง เก้าสิบแปด วัน โดยได้รับค่าจ้าง สี่สิบห้า วัน กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ประกันสังคม เงินช่วยเหลือฌาปนกิจของพนักงานและครอบครัว ค่าชุดยูนิฟอร์มประจำปี สวัสดิการเงินกู้ร่วมกับธนาคารต่างๆ กระเช้าของขวัญเยี่ยมไข้และคลอดบุตร เทรนนิ่ง โดยการสนับสนุนการฝึกอบรม และพัฒนาพนักงานทั้งภายในและภายนอกโรงพยาบาล ตั๋วเครื่องบินสายการบินบางกอกแอร์เวย์สราคาพนักงาน ส่วนลดต่างๆ เช่น ร้านขายยาเซฟดรัก ห้าเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี สิบเปอร์เซ็นต์ ห้องอาหารฟู้ดเฮาส์ราคาพนักงาน และส่วนลดอื่นๆในเครือ บี ดี เอ็ม เอส งานเลี้ยงสังสรรค์ประจำปี วันหยุด วันลา เช่น วันหยุดพักผ่อนประจำปี วันหยุดตามประเพณี และวันลาตามกฎหมายแรงงานค่ะ
ใครจะไปจำได้วะ ยาวขนาดนี้
น้องแบมจำได้ไหม
จำไม่ได้ใครจะไปจำได้
ค่ารักษาพยาบาลพนักงานโรงพยาบาลแพทย์รอนตรวจภาพงานปี วันหยุด เนี่ย ง่ายจะตาย เดี๋ยวนี้เขามี คิว อาร์ code แล้วไง สแกนเลยฟิง
เออ แบบนี้หน่อยค่อยรู้เรื่องสักที
ธรรมดา สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ